สวัสดีสันทางหลวง
พวกพี่ทำอะไรกันคะเนี่ยทำไมน่าสนใจจังเลย พวกหนูขอลองทำหน่อยได้ไหมคะ จัดไปเลย
ตามมาเลยค่ะ
ปี้เจ้า ที่นี่มีชุดสาธิตผ้าปัก สวยแม่นก่อเจ้า
แม่นแล้วเจ้า ตี้นี่เฮาจะทำเป๋นชุดๆ ค่ะ เป๋นเล็กๆ ไว้หื้อนักท่องเที่ยวค่ะ ได้ฝึกก๋านปักเจ้า
ที่นี่การปักผ้าไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่เป็นศิลปะที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แต่ลวดลายคือเรื่องราวของชุมชนของเรา
Let's go!
ขอบคุณพี่ๆ มากเจ้าตี้หื้อกระเป๋าหนู บ๊ายบาย
ไปแช่เท้าสมุนไพรกันค่ะ ยาฮู
แช่เท้าเป็นไงบ้างคะ
สบายมาก ฟินสุดๆ
สมุนไพรพื้นบ้านถูกใช้เพื่อดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ แต่ได้ผลจริง การแช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพรเป็นภูมิปัญญาที่ช่วยคลายความเหนื่อยล้า และเปิดใจให้ผ่อนคลาย
อย่าลืมมาแวะกันที่บ้านสันทางหลวงนะคะ คิดจะพัก คิดถึงเมืองยอง